โอ้ยยอย ดาราสาวสุดน่ารักอย่าง อั้ม พัชราภาไชยเชื้อ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะหลังจากมีเพจหนึ่งนำรูปบ้านของเธอและดาราคนอื่นๆมาลงโพสต์โดยเปรียบเทียบระหว่างบ้านของเซเลบที่ขายสินค้ากับบ้านของคนที่ซื้อของพวกเขาซึ่งต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเรื่องนี้ทำให้อั้มถึงกับโมโหสุดและฟาดกลับผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ของเธอเองสั่งให้เพจนั้นลบโพสต์ออกไปเดี๋ยวนี้ทันทีเพราะเธอบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบ้านของคนอื่นมาลงแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่สินี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าคุยกันมากขึ้นเลยล่ะเพราะในโลกออนไลน์ยุคนี้การแชร์รูปภาพต่างๆมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากแต่เมื่อมันเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของใครสักคนล่ะ อั้มไม่ได้หยุดแค่สั่งลบเท่านั้นเธอยังเรียกร้องให้เพจนั้นลงโพสต์ขอโทษและคงเอาไว้สองสัปดาห์เต็มๆนอกจากนั้นยังสั่งให้ลบรูปภาพทั้งหมดออกไปโดยด่วนในวันเดียวกันเลยค่ะและในอีกโพสต์หนึ่งเธออธิบายชัดเจนว่าหมายถึงต้นโพสต์ที่ต้องลบส่วนคนอื่นๆเพจอื่นอั้มเข้าใจว่าไปเห็นรูปมาก็เอามาลงต่อๆก็เข้าใจได้ซึ่งนี่เป ฮอนการชี้แจงที่ช่วยให้ผู้ชมเข้าใจง่ายขึ้นว่าเธอมุ่งเป้าไปที่ต้นตอของปัญหานี้จริงๆไม่ใช่ทุกคนที่แชร์ต่อ เพื่อให้คุณผู้อ่านที่อาจเป็นมือใหม่ในวงการบันเทิงเข้าใจชัดขึ้นเรื่องนี้เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวในชีวิตจริงของดาราเมื่อบ้านของใครต่อใครถูกนำมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตมันอาจกระทบต่อความรู้สึกปลอดภัยหรือแม้แต่ความสงบสุขในชีวิตประจำวันได้ยกตัวอย่างเช่นหากใครสักคนถ่ายรูปบ้านคุณแล้วเอาไปลงในโซเชียลมีเดียเพื่อเปรียบเทียบกับบ้านคนดังอื่นๆคุณคงรู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมอั้มเลยตัดสินใจออกมาป้องกันสิทธิ์ของตัวเองแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจเห็นด้วยแต่บางคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปเพราะในยุค ดิจิทัลนี้รูปภาพบ้านดารามักถูกพูดถึงอยู่แล้วและบางครั้งมันถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสาธารณะ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปค่ะ เพราะในขณะที่อั้มพยายามปกป้องความเป็นส่วนตัวเธอก็แสดงให้เห็นถึงพลังของดาราในการควบคุมเนื้อหาที่เกี่ยวกับตัวเองบนโลกออนไลน์แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจเป็นการเปิดประเด็นใหญ่เกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแชร์ข้อมูลถ้าเราให้ดาราสั่งลบทุกอย่างแบบนี้ได้แล้วเสรีภาพของผู้ใช้โซเชียลมีเดียจะเหลืออีกเท่าไหร่ หรือว่าในฐานะแฟนคลับหรือผู้ที่สนใจเราควรเคารพขอบเขตส่วนตัวของคนดังมากขึ้นจริงๆ ตอนนี้คุณคิดอย่างไรบ้างล่ะคะคุณเห็นด้วยกับการออกมาป้องกันตัวเองของอั้มหรือไม่หรือว่าคุณคิดว่าการแชร์รูปบ้านดาราเพื่อจุดประสงค์อย่างเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติธรรมดาบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยค่ะอย่าลืมว่าการสนทนาแบบนี้ช่วยให้เราเข้าใจมุมมองต่างๆมากขึ้นและอาจนำไปสู่การตระหนักรู้เรื่องความเป็นส่วนตัวในยุคออนไลน์นะ